ค่ะ เรามาจบแถวที่3กันนะคะ แถวที่3เนี่ย ก็เหมือนเดิมเลยจบ ทีนี้แต่ว่าสังเกตหน่อยนึงนะคะ พอเรามา ถักลงหลักทุกหลักมาแล้วตรงนี้เห็นไหมคะตรงนี้มันเป็น3มันจะมีหลักตรงนี้อีก1หลักเราอาจจะดูยากนิดนึงหลักที่เราขึ้นมาจากตรงมุมเนี่ยค่ะเห็นไหมมีมุมตรงนี้1หลัก ตรงนี้มุมเนี่ยค่ะ ตรงนี้เราเพิ่มไปแล้วเห็นไหมเห็นไหมคะตรงนี้เราเพิ่มไปแล้ว ฝั่งนี้เราเพิ่มไปแล้วทีนี้เราต้องมาลงหลักตรงนี้อีก1หลัก ตอนแรกอะค่ะแถวนี้เราแถว3เนี่ยเรา ล่นห่วงอะค่ะเข้ามาในห่วงนี้มันก็จะมองยากนิดนึง เนี่ยค่ะ เราลงเพิ่มไปอีก อย่าลืมนะคะตรงนี้ ลงไปอีก1หลักทิ่มไปก็ได้ค่ะตรงไหนก็ได้ มันจะทิ่มยากนิดนึงตรงนี้ ขึ้นมาอีก1หลัก ตรงนี้แหละค่ะมันจะเป็นตัวที่เราเพิ่มอย่าลืมเพิ่มนะคะเห็นไหม เห็นไหม อย่าลืมเนาะห่วงอีก1ห่วงตรงนี้ เสร็จแล้วเรามาจบงานก็เหมือนเดิมนับขึ้นมาค่ะ1 2 3แทงลงไปค่ะ แล้วก็ดึงเลยนี่เห็นไหมมันเพิ่มแล้ว เนี่ยเพิ่มมาแล้วมันก็จะเป็นตรงนี้ นี่ เห็นไหม3นี่นี่1 2อันนี้แถวที่3ตัวนี้ เห็นไหมคะ นี่มันก็จะเพิ่มตรงเนี้ยแถวเนี้ยเพิ่มมามันก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆค่ะตอนแรกมีแถวนี้เห็นไหมแถวนี้เป็นแถวนี้มันก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆค่ะตรงเนี้ยมันจะขยายออกไป พอขยายออกอะค่ะมันจะขยายออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ก็จะถักลงมา ยาวๆเลยถักลงมาให้เท่ากับขนาด ของ แต่ละคนเลยค่ะ ตอนนี้มันยังไม่ได้ไซส์หรอกค่ะแต่พอถักลงมาเรื่อยๆแล้วอะค่ะ มันก็จะ พอได้ขนาดที่เราต้องการแล้วอะค่ะเดี๋ยวเราจะมา ต่อแขนกันเชื่อมแขนเขาเรียกเชื่อมแขนกัน เดี๋ยวคนถักก็จะต้องไปถักต่ออะค่ะ ให้ได้ความ ขนาดหน้าอกของตัวเองอะค่ะ ทีนี้เราจะมาแถวที่4อีกแถวหนึ่งให้ดูนะคะ จะไม่มีอะไรยากละจะเหมือนเดิมแล้ว พอแถวที่4เนี่ย เมื่อกี้เราจบงานตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ล่นเข้ามาล่นห่วงเข้ามาแค่นี้ แล้วก็ดึงค่ะให้มันมาอยู่ตรงกลาง เห็นไหมแล้วก็ขึ้นโซ่5 1 2 3 4 5พอได้โซ่5แล้ว ขึ้นหลักมา1หลักในช่องเดิม เนี่ยมันเป็นมุมเนาะ ขึ้นหลักมา นี่ขึ้นหลักมามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่แล้วก็อย่างที่บอกค่ะลงหลักทุกหลักเลย ลงหลักทุกหลักเลยนี่หลักนี้ มันเป็นตัวที่ขั้นขึ้นมาเห็นไหม ก็ลงตามไปเลยอะค่ะลงตามหลักที่เขามีเลย ลงตามทุกหลักเลยที่มี เห็นไหมคะถึงหลักแล้ว นี่มีหลักนี้เพิ่มเห็นไหมมีหลักนี้ด้วยก็ขึ้นหลักนี้ด้วยอีกหนึ่งหลัก เสร็จแล้วก็มุมอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะมุมนี้ ค่ะลงเข้าไปในนี้หนึ่งหลัก ขั้นด้วยโซ่2 1 2นี่ลงมาแล้วแล้วก็ลงในหลักเดิมอีกหนึ่งหลักนี่ในหลักมุมนี้อีกหนึ่งหลัก นี่เห็นไหมคะได้มาแล้ว ต่อไปค่ะ เหมือนเดิมนี่มีหลักก็ต้องใส่หลักเนาะต้องเพิ่มหลักมาเนาะอย่าลืมนะตัวนี้แหละค่ะสำคัญที่ว่ามันจะเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะมันจะบานมันจะเพิ่มไปตรงเนี้ยไปเรื่อยๆขยายออกไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยถ้าไม่ใส่ตรงเนี้ย มันก็จะไม่ขยายนะคะก็จะลงเนี่ยลงมุมไปเรื่อยๆที่สำคัญเลยคือตรงนี้อย่างที่บอก ก็เหมือนเดิมค่ะไม่มีอะไรยากแล้วถักไปเรื่อยๆเลยค่ะนี่ ถักไปจน ความยาวที่เราต้องการนะคะหน้าอก ถักแล้วค่ะก็วัดดูก็ได้ค่ะจากนี้ถึงนี่ว่า ได้ขนาดหน้าอกของเราแล้วหรือยังเนี้ยค่ะ บางท่านก็34ก็วัดจากตรงนี้ถึงตรงนี้ค่ะ ดูว่าแล้วก็คูณ2เข้าไปตรงนิ้วอะค่ะวัดเป็นนิ้วเนอะเดี๋ยวคนถักวัดให้ดู คนถักหาไม่เจอ <laughs> เอาไม่เป็นไร วัดจากขนาดดูก็ได้ค่ะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้เป็นนิ้วอะค่ะ แล้วก็ได้กี่นิ้ว 10 กี่นิ้ว แล้วก็คูณ2เข้าไป จากนี้นะ จากตรงนี้นะ นี่ ถึงตรงนี้ วัดดูอะค่ะ ก็คูณ2เข้าไป มันก็จะได้เท่ากับ ขนาดของตัวเอง อย่างของคนถักเนี่ย 34